การเดินทางสุดอัศจรรย์ของ PINOCCHIO กำลังจะเริ่มต้นขึ้น การกลับมาอีกครั้งในรูปแบบภาพยนตร์ของ PINOCCHIO ที่ได้สุดยอดทีมงานคุณภาพมาเนรมิตความอัศจรรย์ของวรรณกรรมที่ทั่วโลกไม่เคยลืม สู่ภาพยนตร์แฟนตาซีที่จะทำให้คุณประทับใจ ที่ได้ทีมงานออกแบบเทคนิคพิเศษ อย่างราเชลเพนโฟจาก Jurassic World Fallen Kingdom ที่มารังสรรค์ฉากต่างๆ และตัวละคร ให้ภาพยนตร์ PINOCCHIO ในปี 2020 สมจริงและน่าอัศจรรย์มากที่สุด นอกจากสุดยอดทีมเทคนิคพิเศษแล้ว ยังได้นักแสดงรางวัลคุณภาพ อย่างโรเบโต เบนิงีจาก Life is Beautiful ที่ก่อนหน้านี้เขาเคยรับบทเป็น PINOCCHIO จากภาพยนตร์ PINOCCHIO ในปี 2002 กับการกลับมาอีกครั้งในบทบาทใหม่
Babu.
ที่จะพาคุณโลดแล่นสู่โลกของหุ่นไม้ที่ชื่อว่า PINOCCHIO